ทำต้มยำไก่บ้านให้แบตโหลดเตี้ยได้กินกันนะครับ กับสูตรครัวมะโด่ง
ยิ่งใหญ่มากครับผม
เอฟเฟกต์อ้อ
ตัวมาโดนก็ต้องโหดอย่างเงี้ยครับ
อ้อ
ตัวมาโดนมันโหดมาก
อู้ โอ้
มาโดนครับโอ้ไม่ไม่ไม่
เกลือมา ไอ้เหี้ย เกลือเข้าตาครับ
ดีดี
อร่อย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  บุ้ย บุ้ย สวัสดีครับมาพบกับผมมะโด่งถนัดหอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์น้องชายผมนะครับ ผมจะหาซื้อของไปทำกิน ให้น้องชายผมได้กินไอ้แบตโรเตียเตีย วันนี้ยังเจอกูแน่ผมจะแกล้งมันนะครับผมจะแกล้งซื้อไก่ไปแล้วก็จะทำให้มันกินนะครับไปดูกันเลยครับไป นี่เราได้ไก่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องต้มยำนะครับหาข่าตะไคร้ วันนี้ได้ไก่ได้เครื่องต้มยำหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหามันเลยไป
ไปได้แซ่บกันนะวะ สตรอเบอรี่ สดๆจากสวนเป็นไง ไป มา อ่ามันก็พูดอะไรทั่วมาเนี่ย เหรอครับ บริษัท แบตโรเตียรับสายครับ
ฮัลโหล
เอ้าพี่โด่งเหรอครับ
อยู่สายเนี่ย ไอ้ว่าที่เขาไปหาเนี่ย
สีบ้านกินเขาอยู่บ้าน เอ่อเฮ็ดเฮ็ดยังให้กินล่ะ
ต้มไก่ให้กินเนี่ย
ต้มไก่ว้า เป็นแต่แซ่บนะต้มไก่เปื่อยๆไป
เออเออเออเดี๋ยวให้เขาไปเฮ้ย
โอเคโอเค
อยากเป็นคนดังบ่
คนดังครับคนดัง
เออดังไว้ทารถ
โอเคโอเคผมถ่ายอยู่บ้านเด้อเดี๋ยวจะดังไฟรอ <laughs> ไม่มีปัญหา
เออเออโอเค
โอเคโอเค
ครับ
โอเคครับไปโอเคโอเคพอกันครับ เมื่อเราเป็นคนดังหน้าที่ของเราคืออะไรรู้ไหม ตั้งไฟตั้งไฟ นะฮะ นี่คือไม้ที่ผมไปหามานะเดี๋ยวผมไปเอาเตามาสิ่งที่เราต้องมี ถ่าน นะครับถ่าน แล้วก็เตา นะฮะตามมาครับ นี่คืออุปกรณ์ของเราไฟแช็ก น้ำมัน ไฟแช็ก ถ่านครบหักฟืน อ้าวโอ้ยโดนหำโอ้ยเจ็บอ่ะโอเคครับต่อมาเราเป็นคนดังจำไว้คนดังสำคัญเลยครับผม เป็นรุ่นลำสันเป็นรุ่นลำสันขายไม่ได้เลยครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับยังไงฮะฝีมือการดังไฟผม บอกเลยว่าสุดยอดยอดนะฮะดังไฟผมนะทีนี้ก็เหลือรอวัตถุดิบมาจากครัวมะโด่งแล้วก็มารอดูว่า จะเป็นยังไงกับข้าววันนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมโอ้โหดูครับ คนดังครับผม ดังไฟถาดชั่วโมงหนึ่งแล้วครับหมดทานไปสองกระสอบแล้วครับเพิ่งจะมากครับพี่น้องครับ
มาถึงแล้วครับ
ฮะ
บ้านแบตโหลดเตี้ยนะครับ
ครับ
วันนี้จะมาทำต้มยำไก่บ้านให้แบตโหลดเตี้ยได้กินกันนะครับกับสูตรครัวมะโด่งไปดูกันเลย <laughs> วันนี้มาถึงแล้วนะครับบ้านแบตโหลดเตี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำต้มยำไก่บ้านให้แบตโหลดเตี้ยได้ชิมดูนะว่าจะอร่อยโอ้โหโคกคือเหมือนโคกมือหรือเปล่านี่เป็นสูตรของผมเองนะครับของครัวมะโด่งนะไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับใครได้กินแล้วก็ต้องร้องว่า
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ใครครับโอ้โห
ยิ่งใหญ่มากครับผม
เอฟเฟกต์อ้อ
ตัวประโดงก็ต้องโหดอย่างเงี้ยครับ
อ้อ
ตัวประโดงมันโหดมากตัวประโดง
โ
ตัวประโดงตัวประโดง
อ้
ประโดงครับผมไม่ไม่ไม่
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt.
ผมว่าจะมาแกล้งมัน
กู้ภัยก่อน
มันมาแกล้งผมแหละนะครับ
โอ้โดง
โอ้ว่าจะมาแกล้งน้องนะครับ
ใส่เครื่องต้มเข้าไป
อย่าพึ่งครับ ใส่ไปเลยครับ
เอาไปเลย
พริก
เอาไปเลย
ใส่ไปเกลือมาไอ้เหี้ยเกลือเข้าตาครับ
ดีดีดีธรรมชาติดีว่ะ
โอเค โอเคครับเรามาโรยเกลือกันเลยฮะใส่เกลือสักหยุบมือนี้นี้นะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ แล้วเราก็ใส่ไก่วันนี้กินได้หรือเปล่าเราไปดูนะแบตโรตี้เจอแน่
สวัสดีครับผมเอสร่มเกล้าครับผมวันนี้ มี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับต้มใบกระท่อมกันใช่ไหม
มาวันนี้ครัวมะโด่งมาต้มไก่บ้านครับต้มยำไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน โอ้โหใส่ฝาแดงหรือใส่อะไรครับพี่
ครับผม ไม่ได้ใส่ฝาแดงนะ
เอาไม่ใส่ฝาแดงไม่ใส่ฝาแดง โอ้
วันนี้ต้มยำไก่บ้านครับวันนี้
ครับผม
ผมได้รับเกียรติจาก เอ็กซ์ ร่มเกล้านะครับมาเข้าช่องด้วยนะครับตาม
ครับ
เอ็กซ์ ร่มเกล้าด้วยนะครับ
ครับผม รู้สึก
S S S
เอส ร่มเกล้านะครับ
เอ็กลมเก้าโอ้พูดไม่ถูกไปกินแล้ว
อ่า
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่แต่ไม่มีไก่
ไก่ยัง
ตอนนี้
มีไหม
ไม่ลง
ตอนนี้มีไก่ครับ
มีไก่ไหม
มีไก่ครับ
มีไก่โอ้โห มีไก่ด้วยนะครับ ไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้านครับ
โอ้ไก่บ้านเพราะ
อืม
สด
ว่ามันอยู่ในบ้านไงพี่
ใช่สด
ถ้าถ้าต้มที่คอนโดไก่คอนโด
สดจากตลาดสดจากตลาด
ใช่ใช่ ใช่ สดจากตลาด
โอเค
โอเคนะครับ
ใส่ไก่ไปเลยครับ
ใส่ไก่ไปเลยนะครับโอ้โห
เอาใส่น้ำปลา นี่เราปรุงก่อนนะครับ
ขาอ่อน
ปลาอ่อนรสดีครับ ใส่เข้าไป
จริงๆรสดีเราไม่ต้องใส่นะ
ทำไมพี่
ฮะเพราะเสียดายมันกินไม่ได้อยู่แล้ว เสียดายรสดี กินได้กินได้กินได้
นี่ครับผงนัวครับใส่หลายแซบหลายครับ
อ่าโอ้โหนี่นี่นี่ ไปเปื่อยเลยนะหัวมะโด่งนะอันนี้เราลองชิมก่อน เอออร่อยเว้ย
ยังไม่ได้กิน
อ๋อยัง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 
เฮ้ย
ขาดอะไร
เปรี้ยวเปรี้ยว ขาดมะนาว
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 เดี๋ยวใส่ผักก่อนนะครับ
ใส่ผักโอเคแล้วแต่ขาดมะนาวเอาทีนี้ มะนาวอืม
อืม
มะนาวต้องใส่ตอนปิดท้ายอะถูกแล้ว
ใช่
อืม
ต้องปรุงลงก่อนนะเพราะว่ามันจะขมนะ แต่มะนาวในไฟอ่ะ
อ่าปงลงปงลงอ๋อ
นั่นแหละมันต้องปรุงลงก่อน
คิดคิดนิดหนึ่ง
เอาลงเอาลงเออ
ภาษากลางเรียกปงลงเหรอครับ
อ่าไม่ภาษาลาวครับ
อือหืออร่อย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  บุ้ย บุ้ย
ให้พีเอสร่มเกล้าฝากครัวมะโด่งให้หน่อยครับ
บุ้ย อ่าฝากครัวมะโด่งด้วยนะครับไปไงนะ <laughs> ก็ก็ครัวมะโด่งอร่อยแล้วถ้าอยากจะอร่อยกว่านี้ต้องไปครัวคนคุกเอสร่มเกล้า
โอเคครับเดี๋ยว
ถ้ามีโอกาสไปแล้วกัน
รอบหน้าเดี๋ยวผมไปแน่นอนครับ
ใช่เดี๋ยวจะทำต้มไก่ลงครัวให้กิน
โอเคครับ
ใช่
เดี๋ยวผมไปจัด
โอ
กับข้าวคุกนะครับ
อ่า
ครับก่อนจากกันวันนี้ก็ให้พี่เอสร่มเกล้าฝากช่องด้วยครับ
ฝากติดตามช่องเอสร่มเกล้าด้วยเข้าไปดูได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวข้างในคุกอ่าแล้วก็ที่สำคัญช่องมะโด่งด้วย
ครับผม ครับ
กดใจกดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ my god วะ
อืม
ครับ
ว้าว
อืม
โอ้ my god อร่อยมากจริงครับผม
อ่ะ
โอ้ my god ลองเอาไปทำดูนะฮะท่านเพื่อนๆ
กินนะฮะ สูตรง่ายๆครับ
ถ้าอยากกินต้มไก่สูตรง่ายๆนะครับทำง่ายๆ
ง่าย
ก็ซื้อตามที่ผมซื้อมาเนี่ยแค่นี้แล้วก็ทำ แซ่บแท้แน่ แซ่บแน่นอนผมใส่ใจ
ๆครับ
ในการทำ
เอาเหรอ
ทุกอย่างครับ
โอ้
ในการทำทุกอย่างผมใส่ใจลงไปมันถึงอร่อยฮะ
ผม ผมนึกว่าใส่ผงนัวเยอะก็เลยแซ่บ อ๋อที่ไหนได้
ใส่ใจ
ใส่ใจลงไปครับใส่ใจนี่ใส่ใจลงไปโอ้โหโกมะดง
ใส่ใจลงไป
ไม่เคยผิดหวังจริงๆครับผม
ฝากช่องด้วย
แบตโรเตี้ยนะครับฝากติดตามด้วยครับ TikTok แบตโรเตี้ย YouTube แบตโรเตี้ยทุกอย่างแบตโรเตี้ยหมดเลยครับผม
แล้วก็ ช่อง naypalangkorn ครับอาจจะมีคลิปใหม่ๆมาเร็วๆนี้แหละตอนนี้ยัง ยังยังคิดอยู่ยังวางแผนอยู่ครับ
ครับผมส่วนของผมก็ ช่องครัวมะโด่งนะครับเพจ Facebook เพจ Facebook ก็ ครัวมะโด่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ YouTube ก็ครัวมะโด่งนะครับเข้าไปติดตามคลิปของผมนะจะลงเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็เอ็นลบเก้าก็ไปแล้วเราก็
ครับ
ลาไปก่อนเหมือนกันครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ